ชาวาชิเดินทางเดินเที่ยวเดินชิมสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปค่อนข้างจะห่างหายหน่อยต้องขอโทษด้วยนะครับคราวนี้ก็กลับมาลงคลิปกันตามเดิมอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาอาหารนานาชาติกินกันนะครับโอ้ที่นี่มีอาหารนานาชาติหลากหลายแถมทำมาจากเชฟฝีมือชั้นเลิศแต่ราคานี่ย่อมเยาเลยนะฮะ แน่นอนครับที่ที่ผมจะพาทุกคนไปกินอาหารนานาชาตินั้นนั่นก็คือโครงการไม่บินก็ฟินได้กับการบินไทยนะครับผมกำลังจะไปที่ตึกสำนักงานใหญ่การบินไทยนะฮะ
พามา
คือบอกเลยว่าผมนี่หลงทางแหลกลานเลยนะฮะ เอาละครับหลังจากหลงทางแล้วหลงทางอีกยูเทิร์นแล้วยูเทิร์นอีกลงทางด่วนผิดทางนะครับตอนนี้ก็ได้มาถึงสำนักงานใหญ่ของการบินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูที่จอดรถกันดีกว่าครับเผื่อทุกๆคนหรือเพื่อนๆจะเอารถมากันนะฮะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพอเราเข้ามาจากประตูหน้าเขาก็จะมีการวิทยุบอกให้มีการรับรถนะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยโบกให้เราไปยังลานจอดรถที่ยังว่างอยู่นะฮะ ตอนนี้ได้ที่จอดรถก็กำลังเดินออกไปที่ตัวอาคารโครงการ อร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้นะฮะที่จอดรถนั้นถือว่ามีเพียงพออยู่นะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับวันที่ผมมาถ่ายเนี่ย
ตรงประตูอาคารสองใช่ไหม
สังเกตง่ายๆนะครับทุกคนอาคารที่โครงการอร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้อยู่นั้นด้านหน้าอาคารจะมีบันไดเทียบเครื่องบินอยู่ด้านหน้านะฮะ มากันครับทุกๆคนไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่าเราจะขึ้นไปที่โครงการอร่อยล้นฟ้านั้นไปกันทางไหนนะฮะทุกๆคนตามผมมาครับไปด้วยกันครับไปกินข้าวกันฮะวันนี้
สวัสดีครับทานอาหารกี่ท่านครับผม
ทานอาหารครับสองครับ
สองท่านเดี๋ยวรบกวนเข้าคิวตรงนี้แป๊บนึงนะครับวัดอุณหภูมิ
ครับ
นี่เป็นสแกนไทยชนะแล้วก็เมนูนะครับผมทางเข้าจะอยู่ด้านในนะครับผม
ขออนุญาตนะครับ อ่าครับติด
ครับ
ทางออกจะเป็นด้านนี้แล้วครับ
สติ๊กเกอร์หนึ่งอันเลยครับ
อ๋อทางออกคือเดินลงบันได
ใช่ครับ ใช่ครับ
เก่งมากครับครับผมสวัสดีครับ
ข้างในนี้
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ
มันจะเย็นกว่า
ขอโทษนะครับ โอเคครับสามหกจุดสี่ครับสติ๊กเกอร์หนึ่งอันเลยนะครับ เชิญครับ สามห้าจุดเก้าครับ
ครับเมื่อเราวัดอุณหภูมิแล้วก็สแกนไทยชนะแล้วเราก็เดินกันเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับทุกคนมาฮะ รับคิวที่ตรงนี้เหรอครับ
อะไรนะคะ
รับคิว
ค่ะ
ทานอาหารที่นี่
ไม่ทราบคุณอะไรคะ
ชวนันท์ครับ
คุณชวนันท์กี่ที่คะ
สองครับ
คุณชวนันท์สองที่เชิญค่ะ อันนี้เอาไปยื่นด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดโต๊ะให้นะคะ
ครับ ครับ
เห็นบันไดแล้วค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปกันนะฮะ อ่าตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะฮะ มีป้าย Airbus ไม่ใช่ป้าย Boeing เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ต้อนรับอยู่นี่เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กี่ท่านคะสองท่านค่ะ เอ่อ เอ็กซ์ สอง อาร์ เรียกโซนชาลีค่ะ เอ็กซ์ สอง อาร์ เรียกชาลี
สองท่านนะครับ
ครับ
หกสิบแปดว่างสอง seat ไหมคะ
ขึ้นบันไดมาเหนื่อย
หกสิบสามเปลี่ยนเป็นสี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นหกสิบสามตอนนี้ว่างนะคะ หกสิบสามว่างสามที่นะคะ
อันนี้คือ
หกสิบสอง
ห้าท่านโต๊ะกลม
ใช่
สิบเก้าสิบเจ็ด
เอ็กซ์ สอง แอล เรียกโซน A ค่ะ หกสิบหกสิบสองไม่ว่างแล้วนะคะ ตอนไหนตอนนี้มีที่ไหนว่าง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะฮะทุกคน
พอได้ที่นั่งแล้วเดี๋ยวเราขอ boarding เข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะฮะ <laughs> จริงๆแล้วก็คือเราก็จะเข้ามานั่งยังโต๊ะรับประทานอาหาร
อ๋อและนี่ก็คือบรรยากาศภายในนะฮะ
เพื่อที่จะลิ้มลองกับ โครงการอร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้นะครับ ดูซิว่าอาหารนั้นจะอร่อยยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆการบินไทยเนี่ยอร่อยอยู่แล้วนะฮะทุกคน
มีทั้งที่นั่งแบบร้านอาหารธรรมดาและแบบที่เป็นอ่า เก้าอี้เครื่องบินด้วยนะฮะทุกคน
ถ้าจะมานั่งแบบที่เป็นเก้าอี้เครื่องบินนั้นอาจจะอาจจะต้องโทรจองมาล่วงหน้าก่อนนะครับ
โอ้วันนี้ได้แบบที่นั่งแบบร้านอาหารธรรมดานะฮะ ครับ
เคยมาใช้บริการที่นี่หรือยังคะ
ยังไม่เคยเลยครับ
ค่ะการบริการของเราจะเป็นแบบ self-service นะคะ สั่งอาหารได้ตามบูธต่างๆได้เลยค่ะรวมแล้วเขาจะให้คูปองมาเราสามารถสั่งรวมทีเดียวเราจ่ายเงินสดที่แคชเชียร์ตรงข้างหน้านะคะ ค่ะ แล้วก็โซน puff and pie ที่เป็นเบเกอรี่กับเครื่องดื่มสามารถจ่ายเงินสดได้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะห้อง
ค่ะต่อค่ะ
ค่ะห้องน้ำอยู่ใต้บันไดนะคะ แล้วก็มีจุดบริการเก็บจานอยู่ตรงนั้นค่ะที่เก็บ
ค่ะ
ครับ
งั้นพี่ทวนนะถ้าเป็นอาหารทั่วไปเราก็คือรับอาหารที่นี่แล้วให้คูปองมาแล้วไปจ่ายเงินทีเดียวถูกป่ะคะแต่ถ้าเป็นน้ำหแล้วก็ขนมเนี่ยก็คือจ่ายหน้าที่โต๊ะ
ค่ะ จ่ายได้เลยใช่ค่ะอันนั้นคือพอจ่ายจ่ายเงินสดเสร็จเราได้บิลมาเราก็ไปรับอาหารแล้วก็มาทานที่โต๊ะ
ได้เลย
ครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ห้องอาหารแล้วนะครับ ที่อร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ฟินได้นะฮะ ถ้าใครแบบช่วงนี้ไม่ได้บินไปต่างประเทศนานแล้วก็อาจจะคิดถึงบรรยากาศการขึ้นเครื่องของการบินไทยก็สามารถมาลองชิมอาหารที่นี่ได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวผมจะค่อยๆหมุนกล้องไปนะฮะ และนี่ก็คือบรรยากาศของ ห้องอาหารอร่อยล้นฟ้าไม่ต้องบินก็ฟินได้นะครับนี่บรรยากาศเหมือนไปบินเลยครับทุกคนเวลาเรามาถึงด้านหน้าของห้องอาหารแล้วเราจะมีการ booking ที่นั่งด้วยนะครับนี่ boarding pass แบบชั่วคราว หกสิบแปด ซี นะฮะมีชื่อแล้วก็จะจองโต๊ะไว้ให้เรานะครับ เราสามารถลุกไปเลือกอาหารได้โดยไม่ต้องกลัวว่าที่นั่งจะมีการมีใครมานั่งนะฮะเพราะจะมีการ fix ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้และนี่ก็เป็น โซนที่ประกอบอาหารนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูกันนะครับ
ซีฟู้ดยากิโซบะค่ะแวะชมก่อนได้ค่ะ
อ๋อด้านนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น
ใช่ค่ะอาหารญี่ปุ่น
โอ้
อาทิตย์นี้เป็นเมนูซีฟู้ดยากิโซบะนะคะ
ครับอ๋อตรงนี้ก็คือมีเมนูเดียว
ใช่ค่ะ
สำหรับอาทิตย์นี้
ค่ะ
พออาทิตย์หน้าก็เปลี่ยนเมนูเหรอครับ
อาทิตย์หน้าน่าจะยังเป็นยากิโซบะอยู่นะคะ
อ๋อแต่มีการหมุนเวียนเรื่อยๆ
ใช่มีการหมุนเวียนค่ะเป็นเอ่อเปลี่ยนบางทีต้องสองอาทิตย์ทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเชิญชมก่อนได้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อตรงนี้เป็น western มีเมนูอะไรแนะนำมั่งไหมครับ
ค่ะมีเพนเน่คาโบนาร่าค่ะ
อ๋ออันนี้ได้ข่าวว่าดัง
อันนี้เป็น signature ของเชฟปีแอร์ค่ะเชฟ
signature
executive chef ค่ะ
อ๋ออันนี้คือพาสต้าคาโบนาร่า
ค่ะเป็นเบคอน
อ๋อตัวนี้เป็นเพนเน่
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็น linguine ค่ะ
ลิงกินี่
linguine พาสต้า beef bolognese ค่ะ
อื มครับ
แล้วก็มีเส้น tortellini
อ๋อ tortellini
อันนี้ก็อร่อย
คือเส้นยังไงไม่รู้จัก
เป็นเป็นหอยเป็นเหมือนหอยอะค่ะแต่ว่าเป็นใส่ชีสข้างใน
อ๋อ ข้างในมีชีสอยู่ครับอืม
ค่ะ เป็น beef bolognese เหมือนกันค่ะสามตัวเป็น
ครับ
signature ของเชฟเหมือนกันค่ะเสิร์ฟ first class เหมือนกันค่ะ
ของเชฟ อ๋อเชฟปีแอร์ ครับขอบคุณครับ
ทานปลามัสซาล่าไหมครับ
อันนี้เป็นอินเดียใช่ไหมครับ
เป็นอินเดียอาหารอินเดียครับผมเป็นปลากระพงมัสซาล่าซอสราดซอสมัสซาล่า จะทานคู่กับแป้งนานหรือว่าจะเป็นข้าวบาสมาติก็ได้
อ๋อ ครับ ครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นปกติที่เสิร์ฟบนเครื่องก็มีอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่บนเครื่องก็จะมีแบบนี้เมนูแบบนี้เลยครับ
อ๋อ ครับ
เชฟก็เป็นเชฟอินเดียเลย
อ๋อเชฟก็มาจากอินเดียอ๋อสวัสดีครับ
ใช่
อ่า ขอบคุณครับ แล้วเมนูเดี๋ยวนะท่านนะครับแล้วเมนูนี้มีการหมุนเวียนไหมครับ
มีฮะเดี๋ยวสิ้นเดือนเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นมีเป็นเป็นเป็นไก่
โอ
ก็จะเป็นอี้กเมนูหนึ่ง
ครับ
ครับผม
เออขอบคุณครับอ๋อ
ขนมจีนน้ำพริกครับ
ครับอันนี้เป็นอาหารไทย
ขนมจีนน้ำพริกอ่าเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อ๋อมีเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
ครับผม
อันนี้ก็เป็นเมนูที่เสิร์ฟบนเครื่องเหมือนกัน อ๋อครับ เนื้อย่างจิ้มแจ่ว โอ้เนื้อนี่ดูดีมาก <laughs> ครับขอบคุณครับอ๋อสวัสดีครับอาหารอาราบิกนี่วันนี้มีอะไรอะครับ
Chicken ชาชาวาม่าครับ chicken ชาวาม่า
ชาวาม่า อาราบิกนี่คือเป็นแถวแถวประเทศอะไรอะครับถ้าเป็นชื่อประเทศ
จอร์แดนตะวันออกกลาง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นพวกตะวันออกกลาง
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับเอาวันนี้มีชาวาม่า
ชาวาม่าครับ
ครับ
มาจากไก่ไก่ที่เขาย่างอยู่ข้างหลังอะเป็นไส้
อ๋อข้างหลังนั้นนี่เอง
นั่นแหละที่ย่างให้หอมก่อนแล้วก็มาทำเป็นไส้
อ๋อครับอืม
เป็นเมนูที่ขายขายดีที่สุด
ขายดีที่สุดโอ้
เนี่ยดูเลย
โอ้โห
การันตี
มีบินวางเพียบเลย
ใกล้อ่าใกล้จะหมดนะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงห้าโมงกว่าอ่าห้า
โอ้ ใช่ยังไม่เที่ยงเลยจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
ครัวปิดประมาณบ่ายสองหรือเปล่าครับ
ก็ ราวๆนั้นนะครับ
ครับอืมครับอันนี้เป็นอาหารจีน
เป็นอาหารจีนครับ เป็นพวกไอ้มีเสฉวน
ไก่เมนูเชิญด้านนู้นครับ ไก่ผัดพริกไทยดำกับซุปเสฉวน
ครับ อ๋อวันนี้มีไก่พริกไทยดำซุปเสฉวน
ครับผม
ก็เป็นเมนูบนเครื่องเหมือนกัน
ใช่ครับ ซุปนี่เป็นสูตรของเชฟเองเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับ
เชฟปรุงเองครับ
โอ้สุดยอด ครับรายอาหารก็มีจากตรงนั้นถึงตรงนี้เท่านี้
ครับผมมี
อ๋อแล้วมีทางด้านนี้
ส่วนด้านโน้นก็จะเป็นขนมหวาน
อ๋อด้านนู้นเป็นขนมหวานนะครับ
ครับ
โอ้ครับขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ได้ อ่าใบเสร็จมาแล้วฮะเดี๋ยวเราเข้าไปรับอาหารกันนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้นำเสนอว่าที่นี่นั้นมีอะไรให้ทานบ้างนะครับ
อ่า
เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทานกันครับมาชิมกันดูว่า
อันนี้เป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับความสุกแบบมีเดียมนะครับ
อาหารที่นี่นั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ส่วนนี้ขาดไม่ได้ก็คือแจ่วนั่นเองนะฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะฮะ
และอันนี้ก็เป็นอาหารอาราบิกนั่นก็คือ อ่าชาวาม่านะครับชาวาม่าและนี่ก็เป็นนานกับ